ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เรื่องความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการอุโมงค์ระบายน้ำ บึงหนองบอน ซึ่ง ท่าน สมาชิกสมเกียรติถนอมสินถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยนิพนธ์บุญญามณีเป็นผู้ตอบ ก็กระทู้ถามแยกเฉพาะ ท่านสมเกียรติทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า เราใช้เวลาถามและตอบได้ใน ยี่สิบ นาที แล้วก็ถามตอบได้สองครั้งครับ และอนุญาตให้เจ้าหน้าที่คุณสัญลักษณ์ก้องกิจการใช่ไหมครับครับอนุญาตให้มาเป็นผู้สนับสนุนข้อมูลครับขอเชิญสมเกียรติครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ผมสมเกียรติถนอมสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากเขตบางนาและเขตพระโขนงพรรคก้าวไกลครับ ก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยกับ ผู้แทนจากสำนักระบายน้ำที่มาให้ข้อมูลสนับสนุนด้วยนะครับ ผมตั้งกระทู้ถามถึง ความคืบหน้าในการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนซึ่งมีช่วงที่มีการก่อสร้างในพื้นที่ในเขตบางนาคือถนนอุดมสุขแล้วก็เป็นปัญหาได้รับความเดือดร้อนจากประชาชนที่อยู่ละแวกการก่อสร้างหลายๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นด้านการ สัญจรไปมาทำให้รถติดอย่างมาก ในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งเช้าและเย็น การได้รับผลกระทบในส่วนของ ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่ก็ไม่สามารถค้าขายได้ตามปกติครับรวมถึงน้ำท่วมที่ปกติก็ไม่ได้ท่วมมากขนาดนี้แต่ว่ามันก่อสร้างล่าช้าทำให้มีผลถึงการน้ำท่วมนะครับ ผมขอไปที่สไลด์ที่เตรียมมานะครับ ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าโครงการนี้ครับเป็นโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ระยะเวลาการก่อสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วันหรือประมาณ สี่สิบแปด เดือนหรือ สี่ ปีครับมูลค่าก่อสร้างก็ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านกว่าบาทนะครับ เลี้ยวและสิ้นสุดโครงการจริงๆเนี่ยควรจะสิ้นสุดตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือประมาณ สอง ปีปลายปี สอง ปีที่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า มีการ ทำสัญญาเพิ่มเติมครับแล้วก็ขยายเวลาการก่อสร้างไปจนสิ้นสุดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลาก่อสร้างเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบหก วันครับหรืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เดือนหรือ หก ปีครับ ไม่เพียงแค่นี้ที่บอกว่า ห้าพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยเป็นสัญญาก่อสร้างแต่ยังมีสัญญาจ้างที่ปรึกษาอีก เก้าสิบแปด ล้านบาทครับรวมมูลค่าโครงการเนี่ยก็ประมาณ ห้าพันเก้าสิบแปด ล้านบาททีเดียวครับ ผมก็เป็นตัวแทนของคนในพื้นที่ครับมาถ่ายทอดความเดือดร้อนของคนในพื้นที่ให้ท่านรัฐมนตรีช่วยได้ทราบครับ แล้วก็มีข้อสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยมันล่าช้าไปกว่ากำหนดในสัญญาเดิมเนี่ยกว่า ยี่สิบ กว่าเดือนหรือเกือบ สอง ปีแล้วเนี่ยจะมีใครรับผิดชอบตรงนี้บ้างไม่ว่าจะเป็นสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครหรือที่ปรึกษาหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับผลกระทบ ในวงกว้างแทบจะครอบคลุมทั้งเขตบางนารวมถึงเขตพระโขนงด้วยครับ ก็ ท่านผู้ว่าอัศวินครับก็เคยลงไปที่พื้นที่ก็ไปตรวจสอบเอ่อโครงการครับเพียงแต่ว่าท่านไปแค่ตรวจสอบโครงการท่านไม่เคยได้ไปสอบถามชาวบ้านผู้ประกอบการหรือว่าการก่อสร้างใกล้เคียงว่าเขาได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างเพื่อที่ท่านจะได้รับทราบแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างดีขึ้นนะครับ ก็ถัดมานะครับผมเองเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่รูปเมื่อกี้เป็นรูปที่ผมไปลงพื้นที่มาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเองนะครับถัดมาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านแล้วก็ได้ทราบด้วยตัวเองแต่ แต่จำเป็นจะต้องตั้งกระทู้และส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตั้งแต่เดือนกันยายนหกสิบสองครับเพราะว่ามีเหตุการณ์น้ำท่วมฝนตกซึ่งฝนตกหนักเป็นเรื่องปกติครับแต่วันนั้นเนี่ยท่วมท่วมมากจน เป็นที่เดือดร้อนจากประชาชนเป็นอย่างมากครับผมก็ทำหนังสือไปในเดือนกันยายนกว่าจะได้เข้าพบ สำนักระบายน้ำก็อยู่ที่เดือนประมาณตุลาคมครับก็เข้าไปพบกับทางสำนักงานระบายน้ำครับเพื่อถ่ายทอดปัญหาแล้วก็สอบถามติดตามความเดือดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ไม่ใช่ไปครั้งเดียวครั้งที่สองผมไปที่มกราคมสองพันยี่สิบครับ อันนี้ก็มีตัวแทนของผู้ประกอบการที่นั่น ที่อยู่ข้างๆผมไปด้วยโดยที่เราไม่ได้รู้จักมันก่อนกันมาก่อนนะครับ และสุดท้ายผมก็ ต้องไปอีกครั้งครับเพราะว่าชาวบ้านสอบถามมาว่าทำไมถึงไม่มีป้ายบอกให้ชัดเจนเลยว่าจะปิดการจราจรช่วงไหนอย่างไรบ้างเขาก็เกิดความสับสนแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนครับ ตรงนี้จึงนำมาซึ่งคำถามข้อแรกของผมครับจริงๆเนี่ยผมทราบเบื้องต้นมาแล้วเพราะว่าผมเข้าไปติดตามว่ามันจะมีกำหนดเสร็จเมื่อไหร่แต่ผมขอสอบถามเพื่อ ยืนยันอีกทีว่ากำหนดการจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าคือกำหนดเสร็จ ในเส้นสุขุมวิท ช่วงอุดมสุขเนี่ยมันมีสามสถานีหลักๆคือตรงสะพานอุดมสะพานข้ามคลองเคล็ด อุดมสุขห้าสิบหกและอุดมสุขสี่สิบสอง มีช่วงการเสร็จเมื่อไหร่ครับขอทราบความคืบหน้าจากทางท่านรัฐมนตรีช่วยครับ
ครับเชิญรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ ตอบกระทู้ถามนะครับแยกเฉพาะ ที่ สอง สองเจ็ดศูนย์นะครับ เรื่องขอทราบความคืบหน้า การก่อสร้างโครงการอุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนนะครับของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสมเกียรติถนอมสินนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ซึ่งในประเด็นดังกล่าว เมื่อสักครู่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าโครงการนี้เนี่ยที่ต้อง เอ่อ เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าต้องการจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในฝั่งตะวันออกของกทมนะครับ ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้น้ำไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานี่จะต้องสร้างอุโมงค์ขึ้นมานะครับซึ่งเดิมเนี่ยในสัญญาเดิมเนี่ยตามที่ท่านได้ได้เรียนแล้วนะครับว่าสัญญาเดิมต้องเสร็จสิ้น ปีหกสามนะครับวันที่พฤศจิกาหกสามแต่ว่าเนื่องจากพอเราไปทำลงไปหน้าฮานจริงเนี่ยมันมีการแก้แบบนะครับมันมีการแก้แบบจากเดิมพอแก้แบบเพิ่มเนื้อฮานขึ้นมันก็ต้องเพิ่มเวลาให้กับให้กับผู้รับจ้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาจากเดิมที่จะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเมื่อเราแก้แบบเพิ่มเนื้อฮานขึ้นเราก็ต้องเพิ่มระยะเวลาให้กับผู้รับจ้างตรงนี้ครับที่มันจะต้องไปทำสัญญา เพิ่มขยายเวลาให้เสร็จสิ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงปัจจุบันนี้กราบเรียนท่านประธานว่า เนื้อฮานกับระยะเวลาถึงขณะนี้เนี่ยเราทำมาได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตรงตามเวลาที่ใช้ไป นะครับอาจจะเหลื่อมล้ำกันอาจจะมากกว่ามากกว่าแผนงานอยู่ประมาณสัก ตัวเลขมากกว่าแผนงานที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าเมื่อครบ ตามสัญญาในเดือนกรกฎาคมในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยโครงการนี้จะเสร็จสิ้นตามระยะเวลาอย่างแน่นอนอันนี้ยืนยันได้นะครับให้ท่านได้สบายใจต้องขอบคุณท่านที่ ได้ดูแลติดตามปัญหาเรื่องนี้ซึ่งในแต่ละพื้นที่เมื่อท่านถามเมื่อสักครู่เนี่ยผมขออนุญาตที่จะเรียนได้ว่า งานก่อสร้างปล่องอุโมงค์ทั้งสามแห่งเนี่ยนะครับเราสร้างไปได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ได้กราบเรียนท่านประธานไปเมื่อสักครู่ ยังคงเหลืองานก่อสร้างขวาปล่องอุโมงค์นะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องปิดผิวจราจร เหลือสองช่องจราจรโดยมีแผนดำเนินงานก่อสร้างบนถนนอุดมสุขดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือบริเวณปากซอยอุดมสุข สี่สิบสอง ปัจจุบันมีการปิดผิวจราจรเหลือสองช่องจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อก่อสร้างขวาปล่องตามแผนงานก่อสร้างสามารถคืนผิวจราจรสี่ช่องจราจรในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ช่วงนี้จะคืนผิวจราจรได้เป็นช่วงแรกนะครับ ต่อมาบริเวณปากซอยอุดมสุข หกสิบ ห้าสิบหก ปัจจุบันมีการปิดผิวจราจรเหลือสองช่องจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อ งานฝาปล่องนะครับตามแผนงานเนี่ยสามารถก่อสร้างคืนผิวจราจรสี่ช่องจราจรได้ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็อีกประมาณสักเดือนกว่าๆอีกสองเดือนข้างหน้าช่วงนี้ก็จะคืนผิวจราจรได้นะครับ บริเวณ <coughs> บริเวณสะพาน ข้ามคลองเคล็ดนะครับเดิมมีสี่ช่องจราจรมีการรื้อสะพานออกบางส่วนผิวจราจรเหลือสองช่องจราจร เพื่อก่อสร้างอาคารรับน้ำส่วนที่ เชื่อมต่อกับปล่องอุโมงค์ตามแผนงานก่อสร้างเนี่ยสามารถคืนผิวจราจรสี่ช่องจราจรได้ภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะยืนยันได้ว่ากทมพยายามเร่งรัดนะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้เป็นไปตามแผนแล้วก็เป็นไปตาม ระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาทุกประการครับขออนุญาตขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ครับขอเชิญคุณสมเกียรติถามครั้งที่สองครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ สมเกียรติถนอมสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากเขตบางนาพรรคโขนงพรรคก้าวไกลครับ ก็ เป็นไปตามที่ผมเคยได้เข้าไปประชุมร่วมกับทางสำนักระบายน้ำและรับปากกับผมไว้ครับ ก็แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่ผมลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ได้เจอกับ เจ้าหน้าที่หรือโฟร์แมนเขาก็แจ้งว่าก็บาง อาจจะพยายามเร่งให้เสร็จทันก่อนกำหนดครับ ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกเดิมเนี่ยถนนอุดมสุขมีถึงสี่เลนแต่ว่าถูกบีบเหลือสองเลนมา สอง สองปีกว่าแล้วครับทำให้สร้างความเดือดร้อนกับ คนที่สัญจรไปมาแถวนั้นไม่ใช่เฉพาะแค่เขตบางนาเพราะถนนอุดมสุขเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทถนนศรีนครินทร์ถนนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ยังออกไปสู่ถนนบางนาตราดได้คนที่ใช้เส้นทางนี้เดือดร้อนมากครับ ตามที่ผมบอกว่าผมทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ มีฝนตกซึ่งตกหนักเป็นปกติแต่ครั้งนั้นทำให้เกิดน้ำท่วมกินพื้นที่บริเวณมากครับ อย่างใน รูปขอสไลด์ด้วยครับ ครับ ก็ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยมีฝนตกซึ่งก็ไม่ได้ตกหนักมากกว่าเมื่อก่อนครับแต่ว่าเกิดผลกระทบตรงนี้คืออุดมสุข หกสิบ ซึ่งอยู่ใกล้กับสะพานที่กำลังก่อสร้างนะครับรูปก็อย่างที่เห็นอุดมสุข หกสิบ เช่นเกินครับเช่นเหมือนเดิมครับเนี่ยครับก็วันนั้นก็มีรถเสียได้รับความเสียหายไปหลายคันครับ ด้านข้างริมรั้วที่เห็นเนี่ยก็เป็นคลองเคสครับน้ำก็ ขึ้นมามากกว่าระดับน้ำถนนครับอันนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายเองบนรถในการลงพื้นที่ในวันนั้นนะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงนี้คือ คอสะพานที่มันมีความสูงมากกว่าครับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาจอดรอตรงนี้เพราะไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ รวมไปถึงทางเข้าหมู่บ้านไพโรจน์นะครับ ก็กินพื้นที่มากครับอันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านไพโรจน์ตรงนี้คือทางเคหะบางนานะครับอยู่ตรงบางนาตราดก็ได้รับผลกระทบเช่นกันอันนี้ลาซานครับซอยลาซาน สามสิบสองครับ เป็นไปทั่วพื้นที่ครับอันนี้ลาซานยี่สิบสี่ซึ่ง บ้านผมเองก็อยู่ในซอยลาซานยี่สิบสี่แต่นี้เป็นชุมชนลาซานเพชรที่ได้รับความเดือดร้อนมากครับเพราะว่าเขาเป็นชุมชนที่ไม่ได้สังกัดเขตบางนาทางเขตจึง ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือมากกว่ามากเท่ากับชุมชนอื่นๆครับอันนี้เป็น ชุมชนที่ซอยลาซานสี่สิบหกครับเป็นซอยที่เข้าวัดผ่องพลอยก็ได้รับความผลกระทบครับนี่คือน้องเขาก็ต้องลุยน้ำไปเรียนเองครับน้องเขาข้ามถนนไปอีกซอยหนึ่งไปเรียนโรงเรียน โรงเรียนผ่องพลอยซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมเคยเรียนตั้งแต่ตอนมัธยมครับอันนี้คือผมมาถ่ายทอดให้เห็นว่า มันได้รับความเดือดร้อนจริงๆครับผมทำหนังสือไปว่า กรุงเทพเนี่ยจะเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบเดือดร้อนตรงนี้หรือเปล่าก็ได้รับคำตอบว่าไม่เคยมีระเบียบที่จะเยียวยาตรงนี้มาก่อนครับ จากในคำถามที่ผมก็ตั้งไปเนี่ยครับโครงการที่ก่อสร้างเนี่ยครับ มันมี ปัญหาหลายๆด้านปัญหาการก่อสร้างก็เกิดปัญหาเช่นกันครับตามสไลด์ที่เห็นคือตรงช่วงอุดมสุขห้าสิบหกครับมีรถเครนที่ ผู้รับจ้างทำการก่อสร้างครับ โค่นล้มพาดสายไฟทำให้ตรงนั้นก็ไฟดับเสาก็ดับแล้วก็ถึงกำแพงของบ้าน ที่ที่อยู่ใกล้ๆก็ได้รับความเดือดร้อนครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ ที่อุดมสุขสี่สิบสองนะครับเมื่อประมาณเมษายนที่ผ่านมาเองครับตัว barrier แรกๆที่เห็นเนี่ยถ้ามันถูกตั้งอยู่เนี่ยตลอดเวลามันก็จะไม่เกิดกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในภาพล่างนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนคืนผมก็ไม่รู้ว่าทำไม barrier ถึงถูกยกออกตอนนั้นจึงนำมาซึ่งคำถามที่สองที่จะถามทางท่านรัฐมนตรีช่วยครับว่า ในสองกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกทมได้ไปเยียวยา หรือผลของที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างขอให้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยช่วยอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ทางสำนักระบายน้ำหรือกทมได้กระทำหลังจากสิ่งที่เกิดหลังจากเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ครับ
ครับ เชิญรัฐมนตรีครับครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขออนุญาตท่านประธานตอบคำถามก็ คำถามที่สองนะครับของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ในปัญหาดังกล่าวผมคิดว่าเมื่อสักครู่เนี่ยสภาพปัญหาที่ท่านที่ท่านได้นำภาพขึ้นขึ้นดูในในวิดีทัศน์เนี่ยนะครับในจอภาพเนี่ย นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมกทมต้องใช้งบประมาณถึง ห้าพัน ล้าน ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่พี่น้องประชาชนประสบมาอย่างยาวนานเพราะพื้นที่ในฝั่งตะวันออกมันเป็นที่ราบลุ่ม เพราะฉะนั้นการที่จะปล่อยให้น้ำมันไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้โครงการนี้จึงถูกคิดขึ้นเพื่อต้องการจะแก้ปัญหาในบริเวณนั้นทั้งหมดนะครับถ้าเราโครงการนี้เสร็จผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องน้ำท่วมตามซอยต่างๆที่ท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยจะหมดไปกทมใช้งบประมาณไปประมาณ ห้าพัน กว่าล้านตามที่ท่านทราบเพื่อที่จะนำน้ำจากคูบึงบอนเนี่ยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับที่เขตพระโขนงเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ผมจะกราบเรียนว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ในข้อที่สองที่ท่านตอบเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่มากครับท่านประธานครับเป็นโครงการที่ เรียกว่ามีความกว้างของท่อของท่อระบายน้ำเนี่ย ห้าเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วลึกเนี่ยสามสิบเมตรนะครับลึกสามสิบเมตรเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นโครงการขนาดใหญ่ มันจำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่พื้นผิวในการก่อสร้างเยอะมากแล้วก็เหตุที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นก็คือตามที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เรียนนะครับว่าเมื่อช่วงวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ไม่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ เอ่อมีเครนในโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำเนี่ย ที่บึงหนองบอนเนี่ยล้มทับบ้านเรือนของประชาชนและเสาไฟฟ้าอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ เหนือการคาดคิดเอาไว้นะครับแต่ว่าด้วยด้วยโครงการใหญ่ๆอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้มักจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกทมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็ได้เข้าไปในพื้นที่ ทันทีแล้วก็ไปเยียวไปดูแล ทำให้ กระแสไฟฟ้าสามารถใช้ได้หลังจากเกิดเหตุ เย็นวันนั้นเนี่ยเราสามารถทำให้กระแสไฟฟ้าใช้ได้ รุ่งขึ้นทางกทมและผู้รับเหมาก็เข้าไปดูแลผู้รับจ้างเข้าไปดูแลพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ดำเนินการเยียวยานะครับ ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ย <coughs> ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยกทมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็เข้าไปแก้ไขเข้าไปเยียวยาสามารถทำให้เส้นทางก็ดีหรือว่าสามารถทำให้การกระแสไฟฟ้าที่เสาเครนล้มทับเนี่ยสามารถใช้ได้ในทันทีในในเวลาต่อมานะครับในวันเดียวกันสิ่งสำคัญก็คือการเข้าไปดูแลเข้าไปเยียวยาพี่น้องประชาชน ตรงนี้ครับ ผู้รับจ้างก็ได้เข้าไปดูแลแล้วก็เยียวยาในการก่อสร้างบ้านให้เสร็จเรียบร้อยซ่อมแซมบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในการนี้ก็ นอกจากจะก่อสร้างบ้านคืนสภาพให้อย่างเดิมแล้วก็ได้เยียวยา ให้กับผู้เสียหายจำนวนเงิน สามแสน บาทนะครับก็เป็น ก็เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้ดำเนินการเรื่องที่ผ่านมาครบถ้วนบริบูรณ์ในการดูแลผู้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านที่ได้ห่วงใยพี่น้องประชาชนแล้วก็นำปัญหานี้แล้วก็มาสู่การ ที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แล้วก็ได้ชี้แจงกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่ากทมเองเนี่ยพยายามจะดูแลทั้งระบบนะครับการระบายน้ำในกทมผมคิดว่าในหลายพื้นที่ไม่เฉพาะเขตภาคตะวันออกของกทมเท่านั้นอีกหลายพื้นที่ที่กทมเร่งรัดจะแก้ปัญหานี้อยู่ในขณะนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับ ครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณสมเกียรตินะครับครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับนี่ครับ ของรัฐมนตรีหมดแล้วนะครับ ครับผม กระทู้